สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ก็พอดีได้มีโอกาสกลับมาบ้านครับที่ชัยภูมิพอดีมาดูป่าที่ปลูกไว้นะผมก็ป่านี้ก็ขอบอกเลยครับว่า เออก็มีพ่อนะครับเป็นคนดูแลก็คือคอยรดนงรดน้ำคอยดูแลให้อะไรประมาณนี้ครับผม ก็ปลูกในเนื้อที่ประมาณสองไร่กว่าเอ่อตีไปสอง สองไร่ครึ่ง ประมาณนั้นนะครับผมก็ผ่านไป สี่ห้าปีแล้วผมโอ้โหนี่ครับ พยุงท่วมหัวแบบ สามสี่ เมตรแล้วครับนี่คือนี่คือปล่อยได้เลยนะครับไม่ต้องดูแลแล้วนะครับผมคือรอดแน่ๆครับ สามสี่ ปีแล้วครับผม โอ้พยุงก็ประมาณร้อยกว่าต้นสองร้อยต้นครับผมแล้วก็ มีสักสักทางนี้ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่า มันก็แล้วแต่นะครับ พืชมันก็มีโตมั่งไม่โตมั่งนะครับผมนี่ครับอันนี้คือต้นสัก นะครับผม แต่ก็ถือว่าได้ขนาดนี้ ได้เป็นป่าขนาดนี้ผมถือว่าโอเคแล้วนะผมนี่ โอ้โห <laughs> พาเพื่อนมาดูนะครับ ก็คือเรามีพื้นที่ผมก็คิดแค่ว่า ถ้าเกิดทำแถวนี้แถวบ้านผมเนี่ยเขาทำไร่มันสำปะหลังทำไร่อ้อยกันเนี่ยถ้าเกิดเราไปทำตามเขาเนี่ย ก็คือแบบมันต้องทำทุกปีครับแต่ว่าถ้าเราปลูกป่าอย่างเงี้ย คือเราทำปลูกครั้งเดียวแล้วก็ ดูแลไปแล้วก็เอออนาคตก็เป็นบำเหน็จบำนาญไปอะไรประมาณนี้นะครับผม เราตอนนี้เรามีแรงอยู่ก็ทำงานหาเงิน อ่าเลี้ยงชีพไปนะครับวันหนึ่ง ป่าเอ่อไม้ปลูกนี่มันโตขึ้นมาก็มันก็จะช่วยดูแลเราเพราะว่า อย่างที่บอกครับ ราคาไม้ไม่มีลงนะครับมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาข้อมูลกันดูนะครับผมแต่นี่ครับ ก็มีสักมีพยุงมียางนามีมะฮอกกานีมีตะเคียนอะไรเงี้ย แต่ <laughs> ผมก็คิดไว้อันนี้คือคิดเล่นๆนะครับผมมีตะเคียนด้วย <laughs> ถ้าเกิดว่าผมแค่ขายธูปขายเทียนช่วงวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยผมก็ ก็คงจะอยู่ได้แล้วนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดตะเคียนต้นใดต้นหนึ่งให้ เอ่อหวยถูกสักงวดสองงวดอะไรประมาณนี้นะครับผมคงจะมีคนเข้ามาเยอะนะครับ <laughs> ในการขอหวยกราบไหว้อะไรนะครับผม อ่านี่ครับก็คือหญ้าตรงกลางแปลงนี้ก็ไม่ต้องทำลายนะครับมันช่วยคุมดินให้เราถ้ามันตายไปก็คือมันก็เป็นเอ่อปุ๋ยให้เราแค่นั้นเองครับผมโอ้โหดูครับผม ท่วมหัวหมดแล้วครับถือว่าโอเคนะครับผมผ่านไป สี่ห้า ปีประมาณนั้นนะครับผมถือว่าโอเคมากครับผม พอดีมีโอกาสกลับมาบ้านก็ได้มาดู เอ่อป่าที่ปลูกไว้นะครับก็มีพ่อเป็นคนดูแล นะครับผมก็โอ้โหนี่ครับ ตรงไหนที่ยังไม่โตพ่อเขาจะปลูกอ้อยมาปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังแซมไปอะไรเงี้ยก็คือเป็นรายได้ไปนะครับผมส่วนตรงไหนที่โตแบบว่า เออ ก็คือแสงมันส่องไม่ถึงพื้นแล้วเงี้ย พอเขาก็จะไม่ปลูกนะครับ ก็คือปลูกไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะแสงมันส่องไม่ถึงพื้นแล้วเออไอ พืชที่เราปลูกก็จะไม่ได้รับแสงมันก็จะไม่ได้ สังเคราะห์แสงไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผม เพราะพืชก็อยู่ได้ก็เพราะแสงนะครับผม <laughs> ในการสังเคราะห์อาหารอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้เอ่อในตรงนี้ก็คือยังโต ก็คือมีต้นโตมั่งไม่โตมั่ง แล้วก็มีต้นกำลังจะโตมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าแสงยังส่องถึงอยู่ พอเขาจะปลูกมันแซมนะตรงกลางเขาปลูกมันไปอะไรเงี้ย ส่วนทางโซนนู้นนะที่โตๆแล้วเนี่ย เขาก็คือแสงส่องไม่ถึงแล้วเขาก็จะไม่ปลูกนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้โดยพื้นที่รวมก็ประมาณสองไร่ครึ่งก็ปลูกไปทั้งหมดน่าจะประมาณพันกว่าต้นประมาณนั้นนะครับผม ก็คลุกเคล้ากันไปเป็น ค่าๆกันไปครับผม อย่างที่บอกว่า สักพยุงยางนามะฮอกกานีตะเคียน สะเดาอ่ะมีสะเดาด้วย มี มีหลายอย่างอยู่นะครับผมบางทีก็จำไม่ค่อยได้ด้วยเพราะปลูกไปนานแล้วแล้วก็ แล้วก็ปลูกหลายอย่างอยู่นะครับผมก็คือเป็นจะให้เป็นป่าแต่เป็นป่าปลูกของเรานะครับผมนี่ครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับผมเผื่อใครกำลัง คิดจะเออเริ่มทำเริ่มอะไรก็มีพื้นทุนพื้นที่ก็สามารถทำมาเลย อันนี้ก็เป็นพื้นที่สิบกว่าไร่ครับผมผมก็ขอเออแม่ว่าขอสักสองไร่สามไร่นะครับผม ในการปลูกป่าเพราะว่า อนาคตก็พูดตรงๆครับอนาคตเขาก็คงยกให้เราแต่ว่า เราก็มีพี่น้องพี่น้องอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ขอแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนของเราเนี่ยมาปลูกไว้ก่อนเพราะว่า ผมก็คือแก่ตัวไปก็คงไม่มาทำไร่มันสำปะหลังหรือมาทำไร่อ้อยอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนคนแถวนี้คงคงไม่ทำขนาดนั้นเพราะว่ามันทำไม่ไหวแล้วครับผม ผมก็เลยว่าอ่ะที่ที่เป็นที่มรดกเนี่ยผมก็อยากจะมีป่า พอมีป่าเนี่ยมันก็เย็น พอมันเย็นแล้วเนี่ยเราก็อยู่สบายอะไรประมาณเนี้ยและอย่างหนึ่งเราจะทำอะไรก็ง่ายเพราะว่ามัน เอ่ออยู่ในป่าอากาศก็เย็นอยู่แล้วแล้วมันเป็นป่าปลูกเนี่ย นะครับผมอนาคตก็ก็สามารถเลี้ยงเราได้ ในยามแก่ตัวไปที่ว่าทำงานทำอะไรไม่ไหวบั้นปลายชีวิตอะไรประมาณนี้ก็คิดไปอย่างนั้นนะครับผม ก็พาเพื่อนมาดูเผื่อท่านใดที่แบบว่า สนสนใจอยู่แล้วก็กำลังหาแนวทางอยู่ก็นี่ครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับปลูกเลยครับผม จะสี่คูณสองจะเมตรคูณเมตรจะปลูก เอ่อระยะห่างแค่ไหนปลูกไปเลยครับผมเพราะว่า เดี๋ยวพอมันโตมาเนี่ยมันจะมีต้นโตต้นไม่โตเนี่ยเดี๋ยวพอมันไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะจัดการได้เองนะครับผมปลูกถี่ไว้ก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าเราจะจัดการง่ายต้นไหนไม่โตแล้วก็ออกแค่เองต้นไหนโตแล้วก็เก็บไว้ประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้อันนี้ก็โอ้โหนี่ดูครับผม แดดร่มลมตกลมเย็นๆเห็นไหมครับผม อ่าข้างหน้านู้นก็เป็นบ้านก็มีระบบโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์นะครับผม พร้อมก็คืออยู่นี่มีไฟฟ้าใช้มีน้ำใช้ไม่ต้องกลัวครับผม อ่าอันนี้เป็นที่เห็นไหมครับผมเป็นที่ที่ว่า ที่ที่เหลือพ่อเขาจะปลูกมันสำปะหลังนะครับผมตามวิถีชีวิตที่เขาเคยดำเนินมานะครับผม แต่ว่าที่ตรงนี้ที่ส่วนตรงนี้ ก็คือที่ผมขอไว้นะครับผมก็นี่ครับสองเอ่อตีไปสามไร่อะประมาณสามไร่ตีไปสามไร่ผมก็จะปลูกเป็นป่าเห็นไหมครับผม มันต่างกันเลยครับเวลาเราเดินเข้าไปในเอ่อ ป่ากับเดินกับที่โล่งๆเนี้ย นะครับผมต่างกันเลยนะครับ ความเย็นความรู้สึกเนี้ยต่างกันเลย นะครับผม โอเคครับผมในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้พาเพื่อนมาดูป่าปลูกที่แบบว่า โตแบบโอ้โหท่วมหัวแบบผมเห็นผมตกใจผมแบบชื่นใจครับผม ชื่นใจตั้งแต่วันที่เราทำวันแรกที่เราที่เอามาปลูกวันแรก ต้องร้อนต้องเหนื่อยต้องอะไรธรรมดาครับผมตอนแรกๆตอนเริ่มมันก็เหนื่อยธรรมดาแต่พอมันเริ่ม เห็นผลมันก็เราก็ชื่นใจนะครับผม โอเคครับผมวันสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เอ่อเพื่อนๆท่านใด มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์หรือเกี่ยวกับเอ่อป่าไอป่าเนี่ยผมผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> ผมก็คือมาปลูกปลูกแล้วก็คือเหมือนให้ปลูกแล้วก็ให้มันดูแลตัวมันเองแต่ว่าผมโชคดีอย่างหนึ่งเป็นว่ามีพ่อคอยดูแลให้คอยรดน้ำรดน้ำหน้าลงหน้าแล้งอะไรให้ประมาณนี้ก็โชคดีอย่างหนึ่ง นะครับผมมีพ่อมีแม่ที่ว่าคอยดูเอ่อคอยดูแลให้แล้วก็ท่านก็ ความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันนะมันก็เลยง่ายต่อการคุย นะครับผมก็จะประมาณนี้ โอเคครับผมคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปดีแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามมาด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ